สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่หนึ่งมีนาคมเรามาดูข่าวเชลซีช่วงเย็นกันดีกว่าเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ นิวคาสเซิลทุ่ม ห้าสิบ ล้านปอนด์คว้าตัวเกป้าอลิสบารากา โดยมีการรายงานมาว่านิวคาสเซิลสนใจอยากได้ตัวเกป้าอลิสบารากานักตะวันมือสองของเชลซีมาเฝ้าเสาในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนย้ายจากทางอาร์เอติกบิลเบามาอยู่กับทางสิงห์บลูด้วยค่าตัวสถิติโลกอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบแปด แต่หลังการย้ายมาของเอดูอาร์เบนดี้นายทวารทีมชาติเซเนกัลทำให้เขาตกเป็นตัวสำรองยาวตลอด สิบสอง เดือนที่ผ่านมาจึงทำให้เชื่อกันว่าเชลซีนั้นพร้อมปล่อยตัวเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยตั้งค่าเอาไว้ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ซึ่งทางเดลิสตาร์สื่ออังกฤษระบุเลยว่านิวคาสเซิลเตรียมทาบทามเกป้ามาเฝ้าเสาในฤดูกาลหน้าซึ่งพวกเขาก็พร้อมทุ่มเงินก้อนโตเพื่อเสริมทัพอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ ส่วนด้านทางอแมนดา สไตฟี่หนึ่งในผู้บริหารนิวคาสเซิลยืนยันมาว่าเจสซี่ลินการ์ดสนใจมาร่วมงานด้วยเมื่อตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาแต่สุดท้ายกลายเป็นย้ายทีมก็ไม่เกิดขึ้นนะ โดยทางสเตฟฟี่เปิดเผยมาว่าช่วงตลาดเดือนมกราคมเรามีการพูดคุยโน้มน้าวผู้เล่นว่าที่นี่คือสถานที่ที่ปลอดภัยและเราจะส่งเสริมให้ก้าวหน้าในอาชีพการค้าแข้งนักเตะที่เป็นเป้าหมายของเราหลายคนอยากจะมาอยู่กับเราเช่นสเวนบอตมันที่มีการพูดคุยกันบ่อยครั้งและเกือบจะได้ย้ายไปร่วมทีมเช่นเดียวกันกับทางลินการ์ดที่อยากจะย้ายไปอยู่กับเราเหมือนกันแต่สุดท้ายการย้ายทีมก็ไม่สำเร็จแม้ทีมจะพยายามทำทุกวิถีทางแล้วก็ตามทีในครั้งนี้ ทูเคิลผิดหวังแต่มองบวกเสริมเก๋าเจมส์และก็ชาโลบานะ โดยการที่ทางโทมัสทูเคิลเฮดโค้ชของทางเชลซีพูดถึงเรื่องดีที่ได้จากตำแหน่งรองแชมป์ศึกคาราบาวคัพ สองพันยี่สิบสอง คือเป็นการเสริมประสบการณ์เกมใหญ่เดิมพันสูงแก่ผู้เล่นหนุ่มที่จะเป็นอนาคตของสโมสรอย่างทางริชเจมส์และก็เทโวชาโรบาโดยเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคือนับเป็นการลงเล่นในเกมแรกในรอบสองเดือนของเจมส์หลังจากที่ใช้เวลาไปกับการรักษาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังเข่าโดยถูกส่งลงสำรองแทนที่เซซ่าอาซิริโกต้าและก็อยู่จนจบจนถึงโดนจุดโทษเลยนะ โดยด้านชาโลบายืนยันหนักแน่นนะฮะตั้งแต่นาทีที่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วยิงจุดโทษคนสุดท้ายของอัลฟิลเข้าไปด้วยความนิ่งเลยนะเนี่ยก็เป็นนับเป็นสองสัญญาณบวกที่บอสวัย สี่สิบแปด ปีรายนี้ได้เห็นจากสนามเวมบลีย์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาริชเนี่ยกลับมาลงสนามหลังจากที่เจอการบาดเจ็บเป็นเวลานานกว่า แปด สัปดาห์และก็ลงเล่นในระดับที่ทีมของเรานั้นตอนนี้เล่นได้ดีมันช่างน่าภาคภูมิใจที่เรามากันถูกทางแล้ว ตั้งแต่ที่เรากลับมาจากทางอาบูดาบีเรามีเกมที่สูสีกับทางคริสตัลพาเลซหลังจากนั้นเราซ้อมกันได้ดีในเกมกับทางเบรลก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันซ้อมกันดีขึ้นกว่าเดิมอีกผมรู้สึกว่าทีมของเรานั้นยกระดับกันขึ้นมาอย่างมากเลยนะและก็ได้รับการพิสูจน์แล้วนัดชิงชนะเลิศในลีกคัพในครั้งนี้ เหล่านั้นกำลังจะกลับมาคุณภาพของพวกเราจะกลับมากันอีกครั้งในเกมล่าสุดโดยมีทางริชที่ได้สร้างอิทธิพลสำคัญให้กับทีมส่วนด้านชาโดบาเนี่ยไม่ได้ลงเล่นมาแล้ว หกถึงแปด สัปดาห์และเขาเพิ่งจะลงเล่นเต็มเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเผชิญหน้ากับทั้งลุยส์ ดิอาซ ซาดิโอ มาเน่ และก็ Mohamed Salah หมอนั่นก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน chelsea จะกลับมาลงสนามกันอีกครั้งในศึก เอฟ เอ คัพกลางสัปดาห์พบกับทางลูตันทาวน์วันที่สองมีนาคมที่จะถึงนี้ ฮัสเซลแบงค์ยืนยันติโก้ซิลวาเป็นกองหลังที่เหนือกว่าฟันไดอีกนะ โดยจิมมี่ฟอยฮัสเซลแบงค์ตำนานกองหน้าของทาง chelsea ยืนยันฟันธงมาว่าติโก้ซิลวาเสาหลักทัพสิงห์บลูเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ดีกว่าเฟอร์จิลฟันไดจากทาง Liverpool หากวัดกันด้านการเล่นกับลูกบอลผมอยากจะชื่นชมติโก้ซิลวาในการเล่นเกมนัดชิงกับทาง Liverpool เพราะเขาสามารถรับมือกับแรงกดดันได้ดีทุกรูปแบบการเคลียร์บอลการมงการสกัดการยืนตำแหน่งไม่มีอะไรผิดพลาดเลยแม้แต่นิดเดียวแถมยังช่วยแก้ปัญหากับแนวรับอย่างถูกต้องตลอดหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีกันอีกด้วย ทุกครั้งที่ซิลวาตัดบอลจากคู่แข่งได้สำเร็จเขาจะจ่ายบอลขึ้นหน้าให้เพื่อนที่สามารถเล่นเกมรุกสวนกลับได้ถนัดที่สุดทันทีและมันทำให้หลายๆครั้งระบุขึ้นไปจนถึงกรอบเขตโทษ Liverpool แบบมีลุ้นทำประตูสุดกู่เลยนะโดยเฟอร์จิลฟันไดก็เล่นได้อย่างไม่บกบกพร่องแม้แต่นิดเดียวแต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่าซิลวาก็ดีกว่านิดหน่อยและมันก็ควรจะเป็นเช่นนั้นอย่าเข้าใจผมผิดผมไม่ได้บอกว่าใครห่วยกว่าใครแต่ความหมายคือซิลวาเนี่ยเล่นกับลูกฟุตบอลได้เหนือกว่าท่านเองเพราะหากสังเกตคุณจะเห็นได้ว่าเวลาฟันไดโดนกดดันเขาจะเตะสาดออกไปข้างสนามเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทันทีขณะที่ทางซิลวาเองก็จะเลือกเก็บบอลลงอย่างใจเย็นหรือเคลียร์บอลออกไปในจุดที่เพื่อนยืนอยู่ข้างหน้าอย่างแม่นยำในครั้งนี้ แน่นอนว่าผมเองก็รักฟันไดเหมือนทุกครั้งนั่นแหละครับและก็รู้ด้วยว่าพวกคุณที่เป็นเด็กหงคงจะไม่เห็นด้วยบอกกับทางเรดแนปแล้วและคาร์เกอร์แล้วที่นั่งอยู่ข้างๆนะแต่ฐานะคนที่รักกีฬาฟุตบอลต้องยอมรับได้ว่าข้อเท็จจริงก็คือซิลวาเหนือกว่าชัดเจนในเรื่องนี้อย่างไรก็ตามซิลวาฟันไดต่างก็เป็นกองหลังระดับโลกนะนั่นคือทั้งหมดที่ผมสามารถพูดได้ในครั้งนี้ สนิทกับปูตินอยู่นะเนี่ยยูเครนร้องขออับราโมวิชเจ้าของทีม chelsea ช่วยสงบศึกกับทางรัสเซียได้ไหม โดยสถานการณ์อาจจะสร้างวีรบุรุษยูเครนทาบทามเจ้าของสโมสร chelsea ทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้มาช่วยเจรจาสงบศึกกับทางรัสเซีย โดยโฆษกประจำตัวของโรมันอับราโมวิชเจ้าของสโมสร chelsea ทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดเผยว่ามหาเศรษฐีชาวรัสเซียได้รับการติดต่อจากทางยูเครนเพื่อขอความช่วยเหลือในการเป็นคนกลางเจรจาสงบศึกกับทางรัสเซียซึ่งทำให้เกิดความสูญเสียจนมีผู้เสียชีวิตและก็ได้รับอาการบาดเจ็บมากมาย โดยกันนี้เพิ่งเพิ่งเจอมีการเจรจาสันติภาพกันระหว่างยูเครนกับทางรัสเซียที่ประเทศเบลารุสหลังวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียได้มีคำสั่งให้เปิดฉากโจมตีทางทหารมาตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาแต่ก็ยังไม่สามารถหาข้อยุติใด หลังจบวันแรกของการเจรจาในครั้งนี้ โดยด้านโฆษกประจำตัวของทางโรมันเนียได้กล่าวเสริมมาว่าเสี่ยหมีนั้นได้รับการติดต่อจากทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูเครนจริงและก็ได้พยายามหาทางช่วยเหลือตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพร้อมแถลงเพิ่มเติมมาว่าเมื่อพิจารณาถึงเรื่องที่อยู่ในความเสี่ยงเราจะขอความเข้าใจจากพวกคุณว่าทำไมเราจึงไม่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์เช่นนี้หรือการมีส่วนร่วมของเขาทั้งนี้โรมัน อับราโมวิชเพิ่งประกาศลดบทบาทของตนเองจากการเป็นเจ้าของทีม chelsea พร้อมมอบหมายให้มูลนิธิการกุศลของสโมสรรับหน้าที่ไปดูแลตนเองแทนเพื่อลดกระแสการโจมตีจากสังคมที่มีผลต่อสิงคราม chelsea จากกรณีพิพาทระหว่างรัสเซียและก็ยูเครนซึ่งกลายเป็นสงครามร้อนระอุในเวลานี้ อย่างไรก็ตามกรรมาธิการมูลนิธิการกุศลของ chelsea นั้นยังไม่ตอบตกลงในการรับหน้าที่จากทางเสี่ยหมีนอกจากมีความกังวลว่ากฎของกรรมการการกุศลจะอนุญาตให้พวกเขาบริหารสโมสร chelsea ได้หรือไม่และตอนนี้ฝ่ายกฎหมายกำลังศึกษาเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งที่สามารถทำได้ในครั้งนี้ นอกจากนี้สมาชิกบางคนของทางมูลนิธินะฮะยังกังวลเกี่ยวกับความรับผิดชอบทางกฎหมายหากพวกเขาตกลงบริหารสโมสรแทนโรมัน อับราโมวิชซึ่งจะยังมีชื่อเป็นเจ้าของสโมสรอยู่แต่ไม่สามารถบริหารจัดการได้ด้วยตนเองเนื่องจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอังกฤษกดดันให้เสี่ยหมีห้ามเข้าประเทศและก็เสนอเรื่องการยึดทรัพย์ที่ได้มาโดยมิชอบอันเนื่องมาจากความเกี่ยวพันอย่างใกล้ชิดนะฮะกับทางวลาดิเมียร์ปูติน สำหรับทาง chelsea ที่เพิ่งจะแพ้ Liverpool ในการโดนจุดโทษตัดสินไป สิบต่อสิบเอ็ด พลาดแชมป์คาราบาวคัพเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีคิวลงเตะ เอฟ เอ คัพรอบห้าไปเยือนลูตันทาวน์ทีมอันดับที่หกในศึกแชมเปี้ยนชิพวันพุธที่สองมีนาคมเวลาตีสองนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยในครั้งนี้ ทูเคิลยกเกมรุก Liverpool ดีสุดในยุโรปหลังซิลแชมป์คาราบาวคัพ โดยโทมัสโทมัสทูเคิลนะครับผมนายใหญ่ของสโมสร chelsea ออกมายกย่องทีม Liverpool คู่แข่งในพรีเมียร์ลีกว่าจะเป็นทีมที่มีเกมรุกที่อันตรายที่สุดในยุโรปหลังจากที่สามารถเอาชนะทีมของเขาและคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้สำเร็จเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามการรายงานจากทาง Liverpool เอโค โดยเกมนัดชิงชนะเลิศระหว่างหงส์แดงและก็สิงห์บลูนั้นต้องใช้การโดนจุดโทษตัดสินหลังจากทั้งคู่นั้นเสมอกันในเวลาศูนย์ต่อศูนย์ และก็เป็นลูกทีมของเจเกนคล็อปที่เอาชนะไปด้วยสกอร์ สิบเอ็ดต่อสิบ คว้าแชมป์ลีกคัพสมัยที่เก้าไปครอง โดยหลังจบเกม ทูเคิลนั้นได้ยกย่องทีมคู่แข่ง โดยยอมรับว่า Liverpool เป็นทีมที่มีเกมรุกที่อันตรายที่สุดในยุโรปณเวลานี้ โดยเขาได้บอกว่าเราต้องยอมรับคุณภาพของทีมคู่แข่ง บางทีพวกเขาอาจจะเป็นทีมที่มีเกมรุกที่ดีที่สุดในยุโรปในตอนนี้ และพวกเขาก็เต็มไปด้วยคุณภาพส่วนบุคคล และก็เล่นกันได้อย่างดุเดือดเผ็ดมัน เกมรับและการเล่นที่เรานั้นทำได้ระดับนี้ทำให้ผมรู้สึกภาคภูมิใจในตัวของลูกทีม ผมได้เห็นเกมที่ยอดเยี่ยมตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที และเรานั้นก็ได้เป็นส่วนสำคัญในครั้งนี้ ผมรู้สึกว่าเราสร้างสรรค์เกมได้อย่างมากขึ้นเล็กน้อย เกมนี้สามารถออกมาในรูปแบบใดก็ได้ คุณต้องการโชคบ้าง และคุณจำเป็นต้องมีโมเมนตัมเพื่อที่จะเป็นแชมป์ ทูเคิลก็ได้กล่าวชื่นชายเอาไว้ และข่าวช่วงเย็นของทาง Liverpool ก็จบเพียงเท่านี้ ยังไงถ้าฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ติดตามรับชมกันต่อไปนะ